ฟิล์มนิรภัยคืออะไร ทำไมถึงจำเป็น ฟิล์มนิรภัยรถยนต์มีความจำเป็นอย่างมากในหลายสถานการณ์ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยและลดความเสียหายให้กับผู้ขับขี่ ผู้โดยสารและทรัพย์สิน ป้องกันอันตรายจากเศษกระจกแตก กรณีอุบัติเหตุกระจกหน้าต่างอาจจะแตกละเอียดและกระเด็นเข้ามา ซึ่งอาจจะทำให้ผู้โดยสารเนี่ยได้รับบาดเจ็บ ฟิล์มนิรภัยช่วยยึดเศษกระจกเหล่านี้ไว้กับฟิล์ม ลดความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บ ป้องกันการกระเด็นออกนอกรถ ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุรุนแรง ผู้โดยสารอาจถูกเหวี่ยงออกจากรถทางช่องหน้าต่างที่อาจจะแตกได้ง่าย ฟิล์มนิรภัยช่วยยึดกระจกไว้ ทำให้ยากต่อการหลุดออกจากตัวรถ เพิ่มความปลอดภัยจากการโจรกรรม โจรที่ต้องการทุบกระจกรถเพื่อขโมยทรัพย์สินหรือทำร้ายร่างกาย จะทำได้ยากขึ้น ป้องกันการขว้างปาสิ่งของ ในบางสถานการณ์อาจมีผู้ไม่หวังดีขว้างปาสิ่งของใส่รถ ฟิล์มนิรภัยเนี่ยจะช่วยลดความเสี่ยงที่วัตถุเหล่านั้นจะทะลุกระจกเข้ามา ป้องกันความเสียหายจากภัยธรรมชาติหรือสะเก็ดหิน ในบางพื้นที่อาจเกิดพายุลมแรงหรือมีวัตถุกระเด็นเข้ามาปะทะกระจกรถ ฟิล์มนิรภัยช่วยดูดซับแรงกระแทกเบื้องต้น ลดความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น ฟิล์มนิรภัยจึงไม่เพียงแต่เป็นการป้องกันทรัพย์สิน แต่เป็นการลงทุนเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในชีวิตและร่างกายของตัวคุณเองและคนที่คุณรักค่ะ
ไดนาวิน เพราะทุกเส้นทางต้องการการปกป้อง